I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you
สำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Lauriel นะครับ Lauriel ใน meta นี้คือเก่งมากๆนะครับ เพราะว่า mage ที่เป็น meta ในตอนเนี้ยค่อนข้างที่จะแพ้ Lauriel หลายตัวเลยนะครับ มันก็อาจจะมีดีแลกเนาะที่ทำให้ Lauriel มันเล่นยากนะครับ แต่ว่า เออมันก็ไม่ได้แพ้ทางขนาดนั้นนะครับผม เนื่องจาก mage meta เนี่ยส่วนมากจะหยิบมาเป็นพวก เอ่อไม่ใช่ตัว burst อะไม่ใช่ตัว poke แรงๆ อย่างเช่นอิกนิสอิกกี้อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับผม เอ่อตัวอย่างลิเลียเนี่ยมันหายไปนะครับ เนื่องจากโดน nerf ไปด้วยนะครับ แล้วลิเลียก็เอ่อใน meta นี้ต้องบอกว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วนะครับ เพราะว่า meta เนี่ยพวกตัวไหนที่ใช้ของน้อยๆอ่ะส่วนมากจะเก่งหมด แต่ลิเลียเนี่ยมันก็ใช้ของเยอะอยู่นะ กว่ามันจะ ฆ่าด้วยตัวคนเดียวได้ ต้นเกมมันต้องมีเพื่อนช่วยนะครับ ลิเลียใน patch นี้ก็เลยอ่อนลงแต่ตรงนี้ โอ้ถ้าเกิดบิลโลมันเข้ามาแบบนี้ผมก็ไม่กล้าเล่นแล้วครับผม เห็นไหมทุกคนดูดิ patch เนี้ยมีแต่ตัวที่แบบเล่นไวๆอย่างเช่นตัวของบิลโลอย่างเงี้ยบิลโลเวลสองเนี่ยโคตรเก่งนะครับ ผมต้องถอยอะเพราะว่าผมสู้ไม่ได้เวลสองผมต้องการเลเวลสี่ก่อนผมถึงจะไปสู้กับบิลโลได้นะครับผม แล้วเขาไหลเข้ามาเวทป่าต่อเลย โอ้งี้ นี่แย่อยู่นะอุ้ย อ่ามาดิ ตายปะ สวย ก็อย่างนี้ถือว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าป่าเราตายเนาะ โดนเวทป่าครับเนื่องจากข้างล่างเราโดนไหลเข้ามานะครับผมเนี่ยผมเลยบอกว่า patch เนี้ยพวกตัวที่เก่งไวเล่นไวเนี่ยมันจะดีมากๆใน patch นี้นะครับ Aleister นี่เหมือนเขาจะหยิบมาเพื่อแก้ทางผมนะแต่ถ้าถามว่า มันแก้ผมได้ขนาดนั้นไหมก็แก้ได้อะมันทำให้ผมแบบเล่นใน fight มั่วๆไม่ได้แต่ว่ามันมีวิธีเล่นอยู่ครับเดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวอ่าจะ แต่ผมจะเล่นให้ดูครับเวลาเจอกับ Aleister เนี่ยเราจะเล่นประมาณไหนนะครับผมแต่ว่าเกมนี้ก็แอบยากอยู่นะเพราะว่า roam เรามันเป็นมาลอดด้วยมาลอดเนี่ยไม่ใช่ตัวที่แบบ ผัด Aleister ได้ ง่ายขนาดนั้นเพราะว่ามันต้องใช้ ulti เนาะ เราได้ flick มานะครับที่ผมกล้าเข้าไปเล่นแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเขายังไม่มีจับเนาะ ไม่มี ulti ถ้าเกิดมี ulti ตรงนี้ก็จะเล่นอีกนะครับสำหรับตัวเลสเตอร์ เอ่อผมแค่ทำการลากบูให้เพื่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยไปตี dark มาเนี่ยผมก็ trade object ไป ผมไม่แน่ใจว่าซินเนเทีย โอเคเขาให้ฟ้าเรานะครับเพราะว่าเขาเพิ่งไปตีฟ้าฝั่งตรงข้ามมา เราเข้าไปเล่นได้นะถ้าเกิด Aleister มันอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย โอเคแต่เขาไม่ได้จับนะครับเนี่ยวิธีเล่นกับ Aleister อ่ะ เราต้องคอยดู minimap ต้องคอยอ่านเกมเนาะว่ามันมีใครยืนซ้อนบ้างอย่างเงี้ยเราเห็น ลมโผล่บนแล้วผมก็เลยกล้าเล่นนะครับ เราปิดเฟนิกซ์ได้นะ โอเคแต่ว่าเหยียบไม่โดนนะครับ น่าทำอะไรไม่ได้นะครับผม ผมต้องรีบฟาร์มไม่ได้เอาออฟมาจ่ายก่อนแล้วก็ได้เป็นลด cooldown เล็กนะครับลด cooldown เราถึงจะสี่สิบเปอร์นะ ผมเคยพูดเสมอครับว่า Lauriel เนี่ยลด cooldown สี่สิบเปอร์เนี่ยคือช่วง peak ของ Lauriel นะ เราควรจะต้องรีบหาเล่นเลยอะตอนที่ Lauriel มาลด cooldown สี่สิบ แบบช่วงกอบโกยเลยนะครับผม มีเลสเตอร์อยู่ก็ระวังนะครับอย่าเพิ่งกระโดดเข้าไปเปิดเขามั่วซั่ว เราได้ยึดโซนนะตรงนี้โอ้เขาใช้คนตีเข้ามา ค่อยๆลำครับค่อยๆลำไปเขาจับแล้วครับ ได้หนึ่งตัวก็ก็ดีครับโอเค ได้ตัวปะสวย โอ้ไฟนี้เราสวยครับ เขาเขาลึกเข้ามาเนาะแล้วแล้วผมก็ฟรีด้วยจังหวะนี้มาหลอดนี่ รับไว้หมดแล้วครับ อินเนเทียมาปิดสวยนะ โอเค ป้อมกลางไม่น่าจะได้เพราะว่าคีปหมดแล้ว
私をがっかりさせなければよいのですが。
รับเว็บกลางก่อน ยูโรเข้ากลางครับตรงนี้เราไล่ออกไป ตัวเราเอ่อต้องบอกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตัวผมไม่ค่อยแพ้ทางใครนะ ก็จะมีแค่เลสเตอร์ที่เขาจับเราได้ที่เหลือคือเราสามารถเล่นด้วยได้หมดนะครับ ผมปิดบนนะถ้าตรงนี้ถ้าเขายังเล่นสูงแบบนี้ อาจจะตายหมดได้นะเฮ้ยเฟนิกกิ้งแล้วด้วยแบบนี้โดนมานาก็ไม่ค่อยมี หนึ่ง kill แน่นอนครับจากเฟนิก โซโล่โดดมา สองไปครับตายครับผมตรงนี้ไหลต่อปะ สวยมาหลอดเหยียบแบบนี้ก็เล่นดิครับ เขาจับผมนะ โอเค ไปนี้เราได้เงินมา ก้อนหนึ่งเลยนะ <laughs> ผมจะซื้อเป็นอ่า รถคู่ดาวเล็กก่อนนะ เฮ้ยแก้ให้แก้ให้ เรียบร้อยสวยได้บูมาใช้ด้วยแบบนี้หวานฉ่ำ ผมว่าเกมนี้นี่
様の一部となる
ผมน่าจะตายยากแล้ว เนื่องจาก ของไวมากด้วยครับ แล้วก็เกมมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลย มาอยู่เพื่อนโอเคเดี๋ยวจัดการให้ ถอยเลย โอเค warp กลับกลางครับ แกงล่างเสร็จ warp กลับกลาง หลายคนชอบลืมนะบริการ warp ก็ควรจะใช้ด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินกลับ เห็นปะ Aleister ก็ไม่ได้ทำให้เราเล่นยากนะ แค่ดูจังหวะเล่นน่ะอย่าเข้ามั่ว อย่าเข้าแล้วก็ไปโดนจับก่อนน่ะ หรือไม่ก็พยายามดึงๆก็ได้แบบใช้ skill หนึ่งแบบดึงเขาออกมาเรื่อยๆให้เขาวิ่งตามเราอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เจอเลเตอร์มันต้องเชิงหน่อยอ่ะ หลายคนชอบพูดนะ Lauriel แพ้ทาง Aleister แต่ถ้าเกิดแบบ Aleister อยู่คนเดียวอ่ะ Aleister ไม่สามารถฆ่า Lauriel ได้นะ Aleister มันมันก็แค่จับแล้วก็ให้เพื่อนลุมนะครับเราก็แค่แบบอย่าไปเล่นในจังหวะที่ Aleister มันพร้อมที่จะมีเพื่อนอ่ะ ถ้าผมตามได้นี่ผมฆ่าได้นะ โอเคแต่เขาน่าจะได้ เอ้ยเล่นได้นะมีคนซ้อนปะ โอเคอุ้ยผมโดนเลเตอร์จับครับอุ้ยมัน flick หลบด้วย เลเตอร์ตายเรียบร้อยเห็นปะ Aleister จับเราได้ก็จริงครับแต่เขาไม่มี damage ตัวเลเตอร์อ่ะ เฮ้ยให้ลากไปไหนจ๊ะ เรียบร้อย ได้ปั๊มบนด้วยครับตรงนี้สวยเลย ไปนี้แบบไหลยาวเนื่องจากที่ผมไป make play ให้ตรง โดดพลาดปึ๊บ รอลำเสร็จแล้วก็ค่อยเข้าไปครับผมอันเลนนี่ ไม่มี ulti ก็คือฟรีอ่ะ ถ้าเราได้ข่มแบบนี้ก็พยายามแบบเล่นหน้าบ้านเขาเรื่อยๆนะอย่าให้เขาได้ออกมาฟาร์มนะครับเพราะว่าถ้าเกิด late game เขาอาจจะมีอะไรสักอย่าง มีปาฏิหาริย์นะเพื่อจะมาเถียงเราได้นะแต่ถ้าดูจากฮีโร่นะครับผมฮีโร่ฝั่งเรา late game ดีกว่านะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยเออเขาต้องยิ่งยิ่งต้องเล่นต้นเกมแบบให้ได้เพราะว่าเขาเป็นบิลโล่นะ ตรงที่ผม เวทบูไม่ได้ทุกคนเขาเดินมาซ้อนนะก็ต้องให้เขาไปนะครับ เอาจริงผมว่า Lauriel เนี่ยถ้าพวกแบบ reflex แบบไวๆอ่ะเล่น Lauriel โหดมากนะพวกเด็กๆสมัยเนี้ยเล่น Lauriel โหดนะครับ แล้วยิ่ง patch นี้ Lauriel มันผมมองว่ามันเก่งมากเลยนะ น่าฝึกมากๆ ถ้าสังเกตนะผมจะไม่ค่อยกลัวใครเท่าไหร่ถ้าเกิดมันไม่มี Aleister อยู่ด้วยอะ หรือถ้า Aleister แบบอยู่คนเดียวคือผมก็ไม่กลัวนะ หรือถ้าแบบมันมีเพื่อนซ้อนอย่างเงี้ยผม ผมก็กล้ากระโดดเข้าไปเปิดนะถ้าเกิด Aleister จับผมอะแล้วก็ ให้เพื่อนขัด Aleister ให้แต่ว่าเราต้องเชื่อใจเพื่อนประมาณนึงด้วยนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเพื่อนขัดให้เราไม่ได้แบบนี้ก็เศร้าอยู่ ก็กลายเป็นว่าเพื่อนผิดนะคือเราไม่ได้ผิดเพราะว่าเราเข้าไปซื้อจับให้แล้ว ก็ก็ต้องดูใจเพื่อนร่วมทีมอะนะ ว่าเขาจะตามเราหรือเปล่าแต่แบบผมว่าเล่นง่ายๆคือ ให้เขาเสียจับก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปเล่นดีกว่า โอ้โอเคจับแล้ว นี่มันมันมันฟิกหลบอีกแล้วว่ะ โอเคผมถอยละหรือผมซื้อให้แล้วนะ เฮ้ยมาไงเนี่ย ค่อยๆนวดไปค่อยๆนวดไปเรียบร้อยครับอเลนโดดมา ตายเฮ้ยไหลต่อ ปึ๊บ ไปต่อเลย เป็นอีกคนเดียว ไม่น่าจะรอดใช่ปะ โอเคสวย อาจจะจบได้นะผมว่า มีแค่บิลโลเกิดมาแล้วก็โตโร่โอ้โหแต่คลิปมันเดินช้าเลย โอเค เพื่อนเราตีไม่ได้ นวดไปค่อยๆนวดไปค่อยๆนวดไปครับตาย หลบเนี่ยเห็นปะหลบได้เห็นไหม ถ้าโดดดีๆหลบอันติของอเลนได้นะรอเลี้ยว
の力は
ผมได้ทำให้ดูละ
様の一部となるの。
ผมว่ายิ่งมันอยู่ที่ว่า เราเล่นฮีโร่ตัวนี้บ่อยมากแค่ไหนอะแล้วก็เรารู้จัก skill ของฮีโร่ทุกๆตัวใน RoV มากน้อยแค่ไหนด้วยนะมันจะทำให้เราเนี่ยเอ่อใช้ skill สองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม skill ไหนหลบได้ skill ไหนหลบไม่ได้นะครับผม ผมว่าอยู่ที่เอ่อชั่วโมงบินเลย โอ้ยไม่ตายขาดนิดเดียวครับ เรามีตัวแข็งนะ มาสิ ยั่วครับยั่วครับใช้ skill หนึ่งยั่วไป ผมไม่ชอบลากไปโดนตัวแข็งเหลือเกิน เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายเราขึ้นเป็นมงกุฎนะเอาแรงเลย ล้อเลี้ยวนี่ยิ่งพลังเวทเยอะก็จะยิ่งระเบิด stack แรงนะครับผมสำหรับ damage จริงอ่ะ เขาไม่เข้ามาตอนแรกผมรอนะ รอเผื่อแบบบีโลจะเข้ามาเอาบูแต่ว่าเขาเลือกที่จะไปเล่นบน น่าโดนซีเนเทียไล่ฆ่าอะไรข้างบนอ่ะผมคงไม่ไปรับปะ ผมรอดักคนที่จะมาซ้อนดีกว่า ถ้าเป็นปกติแล้วเขาจะต้องวิ่งมาซ้อนเพื่อนครับ Aleister เดินมาคนเดียวเหงาๆแบบนี้โดนผมครับ ตายครับผมแล้วเอาเดเอาต่อปะล่ะ ไม่อยากตามครับน่าจะมีมาอีกนั่นไง หลบไป นวดค่อยๆนวดค่อยๆนวด ulti cooldown อยู่นะสองวิ เห็นป้าเลเตอร์มาคนเดียวก็คือตายอ่ะคือสู้ผมไม่ได้ ป่วนเรียกว่าป่วนครับเรียกว่าป่วนครับซื้อครับซื้อครับเล่นกับผมเลยดิ เล่นกับผมหน่อยได้ไหมล่ะนี่แน่ เบ่งมาครับเบ่งมาแล้วไงต่ออ่ะ นี่แน่โดดใส่ให้หมดกลาง ulti ด้วยนึกว่าจะสวนครับแต่เขาหนีเขาทำถูกต้องนะเรื่องที่จะหนีอ่ะ แต่ถ้าไม่สู้กับเราคือเราก็วนอยู่อย่างเงี้ยเล่นอยู่อย่างเงี้ยแหละ แต่บิวโลต้องระวังครับเขาลากเราเข้าป้อมได้ นั่นไงลากเพื่อนเราเข้าไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ป้อมกลางป้อมเดียวอ่ะตีได้ปะ โอเคนะ โอโลเข้ามาขวาง โอ้ยเอ็กคิว อุ้ยแล้วจับ จับซินด้วย จับตัวใหญ่อะไรดิ แล้วไปแล้วครับหยานเข้าไปตรงนู้นผมตามเข้าไปไม่ได้ครับอันเลนขี่คอมาครับรอโดดตอนที่เขาลงมาครับผมเพื่อเอารถ cooldown skill สองแล้วหลบด้วยแข่งครับ โอ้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 ไม่มี ulti อึ๊บดิ้นอยู่ ยังดิ้นอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดผมกด Purify ช็อตนี้ผมน่าจะรอดแล้วอาจจะเก็บ mega kill ได้เลยนะเนี่ยเพราะว่า Purify เนี่ยมันสามารถล้าง skill หนึ่งของเฟนิกซ์ได้นะไอ้ระเบิด stack อะเราได้เขามาสองทางก็ เหลือแค่ทางเดียวเนาะก็จะ mega creep ละการันตีแล้วว่าเออเราจะมีประกันภัยในช่วง late game อันเลนขี่คอเข้ามา เขาจับยังเนี่ย จับยังอะผมไม่ได้ดูเลย ไม่อยากกระโดดเข้าไปบัวซั่ว กลัวยังไม่จับนะ
保健室は授業をサボってお昼寝をする場所じゃありませんよ。
เราดึงคนได้ปะ มาไหมมาหาผมไหมดินดักอยู่นะ มาไหม มาสักคนไหม มามาดิ รอจับให้เลยปะล่ะรอจับให้เลยปะล่ะ โหแต่เฟนิกอยู่ดิอาจจะเบิร์ผมตายได้นะ เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงอยู่เสี่ยงอยู่ ไม่เอาเดี๋ยว ไปข้างบนรับเล่นแล้วฮะ ยิบกลางเข้านะ อาเลเตอร์เดินเหงาเหงาคนเดียวพีกเหรอ <laughs> ไม่รอดอยู่ดี จะวิ่งไปช่วยเพื่อน เฮ้ยแต่บิลโลน่าจะ warp กลับบ้านแล้วผมน่าจะไปไม่ทันเราได้อาเลเตอร์มาคุ้มแหละแลกกันไป ซีเทียเล่นอยู่ตรงกลางผมดันป้อมบนให้ก่อนอันดับแรกเอคีบบนเคลียร์ครับ มาอยู่มาอยู่มาอยู่ เอาไอ้บิลโลก่อนโอ้แรงแรงแรง ปุ๊บดิ้นดิ้นออกมา ไม่มี skill สอง cooldown อ่ะถอยได้ปะถอยได้ปะ แต่ก่อนเถอะ หาเลือดก่อนผมอะตอนนี้ โอเค น่าต้อง warp กลับบ้านนะทุกคนแบบนี้ เลือดไม่พอเล่น แล้วก็รอป่าเกิดด้วย เราไม่ควรเสี่ยงเล่นมั่วซั่วนะ แล้วก็ก่อนที่จะไปเอาก๊อตหรืออะไรเนี่ย เราก็ควรจะเคลียร์ creep ในเลนก่อนนะครับ อ่า ให้ creep เขาดันเลยแม่น้ำเนี่ยฝั่งนู้นน่ะจะได้มารับ creep นะครับ โอเค โชว์บนหนึ่งโชว์กลางหนึ่งจะเคลียร์ได้นะก๊อตตัวนี้ เราเป็นซินด้วย มันค่อนข้างเคลียร์ไวเลยล่ะ เราเป็น mage เนาะ เราก็แค่ skill หนึ่งไปพอครับ ไม่ต้องใช้ skill สองเข้าไป ว่าเราต้องคอยไล่คนช่วยเพื่อนเราได้ละ Aleister จับผมดิ ไม่จับด้วยนะ โซโล่ตายครับ เรียบร้อย เลเตอร์ก็ตายครับผม สวย อันเลนต้องกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่า creep เข้าป้อมแล้ว บิลโลมันพยายามที่จะคัด creep เหรอ เราเดินมาด้วย เพราะว่าไม่ชัวร์เผื่อแบบมันฆ่ามาลอดกับ เอ่อหยาดเราได้เผื่อมันโชว์ปฏิหารครับ อ่า แต่มันไปตายตรงนู้นแล้วดิ แบบนี้น่าจบเกมแล้วปะ
このように暖かい日差しは。
ไม่ต้องลำดาบ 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 ตายไป แต่ไม่ก็เอาซีเนเทียเราไปได้เหมือนกันนะดิ เป็นนิกฟิกครับ แล้วมาหลอดฟิกป่าเหมือนกันครับผม อย่างเฟี้ยว แล้วมีการกด warp ด้วยแหละ นี่ ผมไปกัก creep ล่างให้ โอเค น่าจะจบบ้านแล้วผม โอเค จี จี ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เล่น Lauriel สู้กับ Aleister นะครับ จริงๆอ่ะก็อย่างที่ผมได้พูดไปแหละ ตัวมันอ่ะ แค่ไม่ได้ชอบ Aleister แต่ถามว่าแพ้ทางไหม ผมว่าไม่แพ้นะ คือถ้าเกิดมันมันแพ้ทางอ่ะ Aleister มันต้องแบบ โซโล่ฆ่าเอ่อ Lauriel ได้ แต่นี่คือ Aleister มัน solo queue Lauriel ไม่ได้ มันต้องมีเพื่อนอ่ะ ก็เท่ากับว่า ไม่แพ้ป่ะแบบเนี้ย เออใช่ไหม แล้วพอจับเสร็จ Aleister ก็ต้องตายทันที เพราะว่าไม่มีเพื่อนมาช่วยอยู่แล้ว Lauriel มันก็ไล่ฆ่าเลยแหละ อย่างที่เห็นไปในในหลาย ๆช็อตนะ ในเกมนี้นะครับ Aleister นี่ทำ damage แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วย เล่นยากกว่าอีกนะครับผม คือผมมองว่าถ้าจะหยิบตัวมาฆ่า Lauriel เนี่ย ผมว่าหยิบพวกตัว poke แรงๆ skill แรงๆ เพื่อมาไล่ให้ Lauriel เนี่ยมันกลับไปเติมเลือดอะดีกว่า มากกว่าเอามาเล่น Aleister นะ Aleister ผมว่าหยิบมาไม่ค่อยคุ้มด้วยแล้ว Aleister คือ patch นี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะ มันเป็นตัวที่ต้องพึ่งทีมอะ ก็หยิบตัวอื่นดีกว่า ผมว่าหยิบลิเลียมาก็น่าจะดีกว่า Aleister นะ เกมนี้ที่ผมหยิบ Lauriel มาก่อนด้วยนะ แล้วเขาก็แบบหยิบ Aleister เพื่อจะมา counter pick แหละ แต่มันไม่ได้เคาน์เตอร์ขนาดนั้นนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ